สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ไปเป็นนักสืบมาหลายวันนะคะอ่ะมากลับมาแล้วค่ะ
กลับมาพร้อมกับ White Spirit 40 ดีกรี หลายวันก่อนไปแวบๆอยู่ช่องสายเลี้ยวนะคะ FC สายเลี้ยวก็เลยส่งมาให้ชิม
กราบขอบพระคุณค่ะก่อนอื่นก็ต้อง
ก่อน
test แบบ pure ๆก่อน
นี่กู
test เหล้าหรือกำลังเข้ากำลังภายใน test ไปนิดเดียวนี่ร้อนเผาเลยเรามันก็เป็นสไตล์สายผสมมันเนาะมา
รู้เรื่อง
mix ดีกว่า เหยือกที่ใช้ขนาด 1 ลิตรนะคะ ใส่น้ำแข็งเต็มเหยือก ยอดข้าวสุราทิพย์ 100 ml
เท่า
ที่ไปสืบมาเนี่ย เป็นวอดก้าที่ทำจากน้ำตาลโตนดแล้วก็ข้าว กลั่นถึง 4 รอบ ออกแนวเตกีล่าเหมือนกันนะ ไซรัปบลูฮาวาย 30 ml มะนาวโซดา 150 ml โซดา 150 ml น้ำมะนาว
น้ำ
2 ช้อนชา เกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัว
อีจ๋อมึงก็สั่งยำมาม่า มึงจะมาสั่งยำวุ้นเส้นแต่ไม่ใส่มาไม่ใส่วุ้นเส้นแล้วมาใส่เส้นมาม่า มึงมีหน้าด่าจริงๆเลย เมื่อกี้ได้ยินลูกค้าสั่งว่า สั่งยำวุ้นเส้นแต่ไม่เอาวุ้นเส้นใส่เส้นมาม่า มึงสั่งยำมาม่าก็จบ อหย่างวะ มึงเมาเลยใช่ปะ
สำหรับเบิ้มชอบดื่มแบบ mix มากกว่านะคะ mix แล้วเลิศอยู่นะทุกคน แต่ถ้าใครอยากเลี้ยวจัด pure ๆได้เลย ไว้คลิปหน้าจะมา mix แบบอื่นๆให้รับชมกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ